ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวไผ่ นี่ปู่พามาดูไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ เมื่อก่อนนี้ ต้นใหญ่กว่าขวดน้ำปลา ตอนนี้เหลือต้นประมาณ ข้อแขนกว่าๆนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ขุดทุกปีครับ ไม่มีโอกาส ได้ขึ้นหน่อใหญ่ ไม่มีโอกาสงามนะครับ ยังนึกเสียใจว่า ทำไมเราไม่ปลูกขยายพันธุ์ให้เยอะๆไผ่สวยๆแบบนี้หายากครับ นี่ครับกอแม่ ขุดทุกปีครับ อันนี้ร่องรอยตอเก่านะครับ ตอเข่านะครับ จะมีต้น นี้ที่สวยน้อยนะครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ และต้นนี้ นี่นะครับ ความสวยยังคงที่ครับ แต่ลำไม่ใหญ่ นี่นะครับ เมื่อก่อนนี้ ขึ้นสูงไปเป็นเม็ดนะครับเดี๋ยวนี้เหลือแค่ คืบหรือศอก แต่ถ้าไปปลูก ในพื้นที่ที่งามนะครับ คาดว่าต้องใหญ่เหมือน แม่พันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ปีนี้ปู่ก็เลย มาจัดการตอนเพราะเหลือน้อยแล้วครับ ขยายพันธุ์โดยการตอน เง่าครับ ครับให้รับชมกันแค่นี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนครับ